ทีนี้ในส่วนต่อมาค่ะนะคะก็คือในเรื่องของ Incoterm ค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะว่าเมื่อเวลาที่ผู้ซื้อผู้ขายตกลงที่จะซื้อขายกันแล้วเนี่ยเราจะต้องตกลงกันในเรื่องของราคานะคะซึ่งความหมายของ Incoterm เนี่ยมันก็คือข้อตกลงเกี่ยวกับการส่งมอบสินค้าระหว่างประเทศนะคะซึ่งโดยปกติแล้วนะคะเราจะต้องระบุไว้ในสัญญาซื้อขายหรือ invoice นะคะว่าผู้ขายเนี่ยขายสินค้าในเทอมอะไร ซึ่งในแต่ละเทอมเนี่ยจะบอกว่าใครจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายตัวไหนนะคะความเสี่ยงตอนนี้อยู่ที่ใครนะคะแล้วภาระหน้าที่ของแต่ละฝ่ายที่จะต้องทำระหว่างกันนะคะโดยนะคะ Incoterm นะคะเวอร์ชันปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่ก็คือ Incoterm นะคะฉบับ สองพันสิบ นะคะการแบ่งกลุ่มของ Incoterm นะคะเวอร์ชันสองพันสิบ เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มนะคะถ้าดูจากตัวอักษรขึ้นต้นเนี่ยก็จะมีกลุ่ม E กลุ่ม F กลุ่ม C แล้วก็กลุ่ม D นะคะซึ่งนะคะในแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีขอบข่ายความรับผิดชอบนะคะระหว่างผู้ซื้อและก็ผู้ขายที่แตกต่างกันนะคะซึ่งนะคะกลุ่ม E เนี่ยจะประกอบไปด้วย Ex Work นะคะหนึ่งเทอมนะคะกลุ่ม F นะคะก็คือ เอฟ ซี เอ ก็คือ Free Carrier นะคะ เอฟ เอ เอส ก็คือ Free Alongside Ship นะคะ เอฟ โอ บี ก็คือ Free On Board นะส่วนในกลุ่มที่ขึ้นต้นด้วยอักษร C นะคะก็จะมี ซี เอฟ อาร์ ค่ะ Cost and Freight นะคะ ซี ไอ เอฟ Cost Insurance and Freight ซี พี ที คือ Carriage Paid to นะคะ ซี ไอ พี ก็คือ Carriage and Insurance Paid to นะคะส่วนนะคะเทอมที่ขึ้นต้นด้วยอักษร D นะคะก็คือ ดี เอ ที ค่ะก็คือ Deliver at Terminal นะคะ Deliver at Place ก็คือ ดี เอ พี และก็นะคะ Deliver Duty Paid ก็คือ ดี ดี พี ค่ะนะคะในส่วนของการแบ่งเทอมตรงนี้มีนัยยะสำคัญนะคะกลุ่มที่ขึ้นต้นด้วย E กับ F เนี่ยผู้ส่งออกนะคะก็จะมีความรับผิดชอบนะคะในส่วนของการขนส่งแค่ภายในประเทศเท่านั้น ในส่วนของเทอม C นะคะนะเทอม C กลุ่มนี้เนี่ยนะคะ E F C เนี่ยถ้ามาถึงเทอม C เนี่ยก็แปลว่าผู้ส่งออกจะต้องรับผิดชอบในเรื่องของค่าระวางระหว่างประเทศด้วยนะคะในส่วนสุดท้ายค่ะกลุ่ม D เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ผู้ขนส่งผู้ส่งออกเนี่ยนะคะจะส่งมอบสินค้านะคะถึงประเทศปลายทางของผู้ซื้อ เราจะเห็นว่าความรับผิดชอบเนี่ยจะค่อยๆเพิ่มจากน้อยไปถึงมากที่สุดนะคะอ่ะทีนี้นะคะในในเทอม สองพันสิบ เนี่ยนอกจากเขาแบ่งโดยดูจากอักษรขึ้นต้นแล้วเนี่ยนะคะข้อสำคัญหลักสำคัญของ Incoterm สองพันสิบ เนี่ยเขาแบ่งตามโหมดและวิธีการขนส่งค่ะนะคะโดยแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มหลักๆ ก็คือกลุ่มแรกเนี่ยเป็นเทอมที่ใช้กับการขนส่งใดๆก็ได้หรือเป็น multimodal ค่ะคือการขนส่งอาจจะมีการผสมผสานกันนะคะสองรูปแบบขึ้นไปนะคะเช่นทางทางบกต่อทางเรือนะคะทางเรือไปต่อทางอากาศนะคะจนกระทั่งถึงประเทศนะคะผู้ซื้อปลายทาง ดังนั้นเนี่ยเทอมที่อยู่ในกลุ่ม A มีอะไรบ้างนะคะได้แก่ Ex Work นะคะ เอฟ ซี เอ ซี พี ที ซี ไอ พี ดี เอ ที นะคะ ดี เอ พี และก็ ดี ดี พี ค่ะนะคะในกลุ่มที่สองค่ะเป็นเทอมนะคะที่ใช้กับการขนส่งหรือการขนส่งทางทะเลเท่านั้นนะคะมีสามมีสี่เทอมด้วยกันค่ะก็คือ เอฟ เอ เอส เอฟ โอ บี ซี เอฟ อาร์ แล้วก็ ซี ไอ เอฟ ซึ่งเวลาค้าขายกันตามปกตินั้นนะคะเวลาที่เราตกลงซื้อขายกับลูกค้าในต่างประเทศเราจะต้องดูให้ถูกเทอมและก็ถูกกลุ่มด้วยนะคะเพราะว่าในปัจจุบันก็ยังมีการสลับเทอมกันอยู่ก็คือขายนะคะขาย X ขาย F เอฟ โอ บี ค่ะแต่ส่งทางอากาศก็ยังมีอยู่ค่ะนะคะ